พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชปัญญาวชิโรดมณ วัดเทพเจติยาจารย์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ตามที่มีพระบรมราชโองการพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูปลัดมงคลวัดสุพลขันติพโลเป็นพระราชปัญญาวชิโรดมพุทธาคมคุณากรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปคือพระครูปลัด1พระครูสังฆรักษ์1พระครูสมุ1พระครูใบดีกา1พระราชปัญญาวชิโรดมเป็นสัทธิวิหาริกในสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ซึ่งสัทธิวิหาริกเป็นคำเรียกผู้ได้รับการอุปสมบทต่อพระอุปัชฌาย์รูปนั้นโดยจาริกไปปฏิบัติธรรมทางภาคเหนือร่วมกับสมเด็จพระญาณวชิโรดมซึ่งเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานด้วย ปัจจุบันพระราชปัญญาวชิโรดมเป็นเจ้าอาวาสวัดเทพเจติยาจารย์
เพื่องานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่แน่ ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกล คว้าไปเถิดนาพวกเรา